สวัสดีครับก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยครับวันนี้มาพบกับรถMazda 2คันสวยป้ายแดงคันนี้นะครับที่เข้ามาทำการติดฟิล์มV-GARDนะครับบานหน้า 50 รอบคัน 60% นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 50% นะครับปกป้อง UV 400 U1 UA UV ได้ 100% นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาสำหรับ Mazda 2 คันสวยคันนี้นะครับนี่นะฮะนี่คือฟิล์ม V-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 50% ส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์ม V-GARD 60% นะครับบานหน้า 50 รอบคันหน้าเต็มนะครับ 60% นะครับเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเป็นฟิล์มที่ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนบานหลังก็เช่นกันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD 60% นะครับนี่นะฮะเป็นฟิล์มนวัตกรรมที่ ตัดแสงสีฟ้าแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์นะครับให้ความเป็น private มากๆเลยนะครับส่วนรอบคันนะครับก็ฝั่งคนขับนะครับก็ 60% นะครับนี่นะฮะ เป็นฟิล์มที่สัญญาณ มือถือสัญญาณ Easy Pass สัญญาณเข้าหมู่บ้านก็ผ่านได้ฉลุยนะครับเพราะไม่มีแร่โลหะหนักนะครับที่สำคัญนะครับจะทำการให้แอร์เย็นมากๆเย็นเร็วมากๆนะครับยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์นะครับประหยัดน้ำมันเพราะแอร์จะไม่ตัดบ่อยนะครับสำหรับฟิล์มเซรามิก V-GARD Super Nano Ceramic อันนี้นะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายในกันนะครับ วันนี้นะครับ คือบานในของฟิล์มV-GARD 50% นะครับ รอบคัน 60% นะครับนี่คือบานหน้า 60% นะครับให้ความสดใสสบายตัวสบายตามากๆเลยนะครับนี่นะฮะคือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสามารถมองรถที่มีไฟซีนอนข้างหลังนะครับก็มองได้อย่างสบายตานะครับโดยที่ไม่แสบตานะครับส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD 60% นะครับนี่นะฮะ ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับมืดนอกสว่างในสดใสสบายตามากๆเลยนะครับบานหลังก็ 60% นะครับนี่นะฮะ บานหลังก็ 60% อันนี้คืออีกหนึ่งฝั่งนะครับนี่นะฮะ อีกหนึ่งฝั่งนะครับ บานหน้า 50 นะครับ บานหน้า 50% รอบคัน 60% นะครับนี่นะฮะ บานหลังก็ 60% นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับนี่นะฮะ เป็นฟิล์มที่ ดีที่สุดตัดแสงดีที่สุดนะครับเป็น private นะฮะให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับสำหรับถ้าลูกค้าท่านไหนที่ออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับอยากติดฟิล์มก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อชมคลิปเสร็จนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยครับกับรถMazda 2 คันสวยคันนี้นะครับ เมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะทำการมาจอดตรงนี้ เอาไปล้างที่คาแคร์เอพัทนะครับ แล้วก็ทำการ เดินเก็บฟิล์มให้กับท่านลูกค้านะครับ อย่าลืมนะครับท่านลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ